ครับพี่น้อง แฟนเพลงแฟนหมอลำครับช่องชัยลำเพลิน Official นะครับผม มาฮอดจอดถึงแล้วครับพี่น้อง อำเภอเกษตรวิสัย จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ นี่ ปูสาดแท่นี่ก็ได้ตัวนี้ เนี่ย ปูแท่นี่นี่เออนี่
มีไหมเขาเลื่อน
ก็ปูเพมาปูเพ ถ้าพูดก็ปูได้ เก็บบัตรจากบาทเนาะมาแรง
ต้องพ่อกับจักอยู่ที่ว่า ได้กี่รัตนสิ
มาแรงบัตรจากบาทเนาะสวัสดีครับ อ๋อบัตรละ120
ผู้ใดคนที่มาอยากไอ้สอบถามว่าจังหมอลำจะตั้งเวทีนี่ เขาจะหันหน้าไปแบบใด
เดี๋ยวรอพอยุทธมาก่อนครับ เดี๋ยวรอผู้จัดการมาก่อน เดี๋ยวมันก็มาฮอดครับ
อ๋อติ
ครับผม เดี๋ยวก็มาถึง กราบนมัสการครับ เดี๋ยวมันก็มาฮอดเพราะเมื่อคืนมันไกล
อ๋อทางการแสดงอยู่ไส
เกือบ เมื่อคืนนี่อยู่
ศรีบุญเรืองหนองบัวลำพูค่ะ
ศรีบุญเรืองครับ ศรีบุญเรืองเกือบ300โล
โอ้
เดี๋ยวเพิ่นตั้งเวทีคราวเดียว3 ชั่วโมงก็แล้ว
อืม
งานอิหยังครับมื้อแลง
ไอ้เขาเอิ้นงานปราสาทเขาหรือบุญคุณลาน
อ๋อผมว่าแต่เมื่อกี้แวะไปเพิ่นเอ้ามันบ่มีหม้องเวทีตั่วนี่ก็เลยมาพี้เขาบอกว่าอยู่พี้
จ้ะ แม่นค่ะมันสิอยู่พี้เพราะว่าสถานที่เรามันอยู่ทางพู้นมันบ่มีหม้อง
อืม อ๋อ
ตั้งเวทีซั้นเดะ
ครับผม
บุญเดียวกันแม่นบ่ค่ะ
แม่น <chuckles> บุญเดียวกัน
แต่มาจัดพี้
ที่เลยว่ามันตั้งอยู่โรงเรียน
อันโรงเรียนเพิ่นบ่ให้
อืม
ที่
อ๋อ
จริงอะถ้าเป็นโรงเรียนมันสิเหมาะกับงาน
แม่นพอดีมัน
แม่นๆครับ
แต่
สิพอดีค่ะ
บัดที่โรงเรียนสถานศึกษาเขาว่าเขาบ่ให้ก็เลยได้มาขอเพิ่นหม้องนี้ซั้นเดะ
ก็แล้วแต่เป็นหม้องเนาะอยู่นี่ก็คนมาคือเก่าหั้นล่ะ
แม่นค่ะ แม่นเขาก็มาคือเก่าเพียงแต่มันสิไกลกับหม้องที่ว่ามันเป็นงาน
อีหลี บ่เป็นหยัง
อืม
อยู่นี่แหล้วมันจั่งง่ายมันจอดรถง่าย
มัน
ครับ
ถ้าไปหั้นมันก็สิยากคือว่ามันแคบ
มันยากหม้องจอดรถนี่จอดรถสะดวกสบาย
เออ
อยู่ไสเขาก็เบิ่งคือเก่าล่ะ
แม่นค่ะ อ๋อแต่ว่าอั่น ไอ้แต่ทันได้รู้แม่นบ่
ก็สิประมาณนี้แหละครับ
หัวหน้าวงเพิ่นต้องมาก่อนอ๋อ
เนี่ย ประมาณนี้แหล้ว <laughs>
บ่ได้ยิน
ยายโฮม ยายโฮม เพิ่นเอิ้นนั่น
หมอลำน้ำถัง <laughs>
จักหน่อยเพิ่นสิบ่เอาไฮดรอลิกลงติ
โอ้ เอาลงจักหน่อยแต่ว่า
คันจั่งซั้นเดี๋ยว เราจะมาคุยกับกันก่อนเนาะ
ครับผมเดี๋ยว ครับผมเดี๋ยวจักหน่อยจั่งมาคุยครับ
อ๋อจ้ะๆๆ
กำลังเดินทางทยอยกันมาครับ
อ๋อโอเค
เมื่อคืนนี่คนบู๊ยเป็นหมื่นเมื่อคืน
ติเต็มเลยแม่นบ่
เต็มเต็มซุมื้อ
อืมอันนี้ก็สิบ่คือกันนี่สิ
คุณครัวตั้งแล้วพี่น้อง กลางคืนก็หนาวเด้บัดนี้หนาวหนาว
หนาวอยู่บ่
หนาวเมื่อคืนนี่หนาวคักกลางวันนี่ร้อน
ที่แรก ที่แรกฮ้อนครับมัน
แสดงว่ายามคืนต้องหนาวอีกซั่น
แม่น หนาวมื้อนี้ก็สิหนาวนี่
หนาวแล้วมันจังเต้นบ่ฮ้อน
เป็นลาง 6 โมงแลงก็เริ่มเย็นๆล่ะ
อันนี้เพิ่นว่าอาบน้ำ อาบน้ำเพิ่นสิอาบจั่งใด
ห้องน้ำห้องท่าใช้อยู่ไสครับนี่
นี่
อ๋อนี่บ่
นี่แต่กี้มันสิ
อ๋อ
ของอันสสว่าจังได
มีอยู่นี่
บ่
อยู่ข้างหลังอั่นสีดำๆนี่
อืม
ยับไปหันหน่อยหนึ่ง
เคยมาแล้วบ่นี่
เคย
กับ
ได้ประสานกับสสไว้บ่
อืม อะ
ก็ขอใช้สถานที่เพิ่นนี่แหล้ว แต่ว่าเรื่อง
เฮียเฮีย
ห้องน้ำไอ้หม้องสนามกีฬาเด้
คุณพระเอกใหม่เราครับพี่น้อง ไหวบ่น้อ
นอนเด้อล่ะเด้อเอาเขามานอน
เปิ้มา เปิ้มานี่เปิ้นั่งนั่งนั่ง
นอนหลายๆมื้อแลงลำเลียงรจนา
หนูมีผ้าห่มบ่ล่ะลูก
โอ้ยร้อนปานนี้จะเอาผ้าห่ม
บ่แม่นอันกลางคืนไหมครับ แบกกับพ่อ
กลางคืน
กันไว้เด้อ
กลางคืนก็หนาวอยู่แล้วกลางคืน
เพิ่นนั่งนำไผล่ะมื้อแลงพอ
มีเต็นท์พอเหรอ
จะเต้นแล้ว
คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยวตัวนี้มื้อแลงนี่
เออแค่เลี้ยงเดียว หาแม่อยู่
โอ้
<laughs>
แต่ได้ยินข่าวว่ามีพระเอกใหม่หน้าตา
มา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 
พระเอกใหม่หน้าตาดีอยู่ไส
มามาทายแม่
ไปตามีแห้งอันเฮ็ดงานบ่ได้เบิ่งหน้าแล้ว
พู้นน่ะ เออ มาทดสอบลูกชายมึงดู
ลูกชายว่าลูก
คือบ่ คันบ่คือก็สิส่งเมือบ้าน
คืออยู่
เออ
พอได้เฮ็ดงานพอมีเมียสิกับพอมีแห้งเฮ็ดงานได้ไหม
<laughs>
โอ้มาจากไสเดี๋ยวลูกชายอ่ะ
เออมาสัมภาษณ์เอา
มาจากไสลูก นั่นแหละค่ะพระเอกใหม่ค่ะนี่แหละ
ไปเข้าห้องน้ำก่อน
หน้าตาดีค่ะ
พู้นน่ะ
บัดไล่ออดิชั่นบ่เมื่อคืน
ออดิชั่น
สั่นน้อยหนึ่งบอสรับเลย
สิ
หลังเวที
คือยังเมื่อคืนแหละเนาะ
เออทั้ง
คือ
อีนาง15ปีน่ะ
ยัง
รับเลย
น้องฟ้าใสเหรอลูกฟ้าใส
เออรับเลย
อันนี้ซื้อวันได้ลูกนี่
โลโก้ครับ
อันนี้โลโก้แล้วค่ะเด้อแฟนคลับ FC ซอยหลับสนับสนุนซอยเสียลูก
อืม
ซ้ายอ่ะแน่ลูกซ้ายอ่ะ
ลูกชายเรานี่ล่ะลูกชายหมดซุคนนี่ล่ะ
ลูกซ้ายยายไร ลูกซ้ายยายไร
ลูกชายเจ้าลูกชายข้อยลูกชายแม่โฮมนี่ล่ะ
เออลูกซ้ายแม่กอลูกซ้ายแม่โฮมลูกซ้ายยายไรเนี่ยล่ะค่ะเนี่ยเป็นลูกซ้ายแล้วกันค่ะหน้าตาดีค่ะ
เออ นี่ช่องใหญ่เด้อช่องใหญ่เด้อนี่
ดีครับ
อืม
เอาผู้จะเป็นผู้บอกก็จะเป็นผู้ทาย
โอ้ อย่าหากินง่ายปานนั้น
หน้าตาดีแต่มาจากไสเลยลูก
ศรีบุญเรืองครับ หนองบัวลำภู
โอ้หนองบัวลำพูอยู่ศรีบุญเรือง
ไม่หนาพระเอกเลยตอนนี้
บ้าน ไปเล่นเมื่อคืนนี่ล่ะครับ
อืมอันมาขึ้นกันอยู่ศรีบุญเรืองกันหนองบัวลำพู
เห็นคลิปอยู่เดี๋ยวเบิ่งคลิป
ได้เบิ่งคลิปบ่
ครับ
เนี่ยเดี๋ยวเบิ่งคลิป
ศรีบุญเรือง
อืม
แจ้ไล่ดันนะเจ้า
อืม
โอ้ก็แล้วแต่บุญ
แตก ต่าง
ก็จะบุญวาสนาเพิ่นสิ
วาสนา
แต่ว่าเด็กก็อยู่
มี
เดี๋ยวสิ
วาสนา
แฟนคลับเพิ่นก็สิดันซอยดอก
เว้าให้ฟัง มีโอกาสแล้ว
อืม
เหลือแค่บุญวาสนาบัดนี้
เออกับบุญวาสนาก็
กับการ
สิมาไวๆนี่ล่ะ
ความขยันความหมั่นเพียรฝึกฝน
อืม
ใช่
เอา มีโอกาสแล้วก็เฮ็ดให้มันดี
อืมก็ดี
แล้วอุ๋งอิ๋งเนาะ
แต่ว่าต้องพิสูจน์ก่อนว่า ความอดทนมันสิอยู่ได้บ่จั่งซี้นะ
แม่นต้อง
ว่า
อืม
พิสูจน์แต่อุ๋งอิ๋งก็พิสูจน์แต่ขั้นแรกอะเนาะจั่งซี้เนาะ
ลำบาก ฮะ อืม
ลำบากกว่านี้อุ๋งอิ๋งเนาะ
ว่าจะมาอยู่นี่ก็ดังคือเก่าล่ะก็มีแฟนคลับ FC เก่าล่ะ
โอ๊ย อุ๋งอิ๋งนอนอุ๋งอิ๋งนอน
อุ๋งอิ๋งเนาะแต่รถแต่ลากันล่ะ
พานอนใต้ท้องรถนู่นนี่นั่นเดะ อุ๋งอิ๋งก็ดาย
แม่นก็มาทุกคนก็เป็นจั่งซี้ล่ะเราก็
อืม
อ่า
อดเอาแล้วบัดนี้ก็สิ
กินข้าวตำบักหุ่งมันก็ตำกินเซย อุ๋งอิ๋งก็ดาย
ต้องพิสูจน์ซะก่อน
ก้าวไกลไปดอกก็สิแฟนคลับ FC หลายอยู่แหม
โอกาสมาแล้ว
ครับ
โอกาสมาแล้ว
เหลือแค่
อืม
บุญ
แม่น
มื้อแลงขึ้นซ้อมชุดดนตรีบ่
บ่รู้แหล้วครูเขาจัดการดอก
แล้วแต่ครูแล้วแต่ครู
อืม
เพราะว่าเพิ่นรับแล้ว ก็
ถ้า
อืม
แล้วแต่เพิ่นสิเฮ็ด
แบบเขาก็สิ เต็มที่ตั่วเนาะ
ร้องเล่นเต้นรำพู้นน่ะ อืม
อืม
คือพวกน้องมานาล่ะ
แม่นมานะก็ยังเต้นยังหยังเนาะ
อืมเดี๋ยวก็โด่งดังไปซั่นล่ะมีแฟนคลับ FC จั่งได้
พวกต้นน้ำมันนั่นดัง
อืม
มีบ้านฮักบ้านหยังก็ไปล่ะ
เนาะ
แม่น
แม่
มาลัยว่าซั่น
เอาฝากพี่น้องเบิ่งแยงแหน่เด้อ
อืม ฝากด้วยเด้อค่ะนี่ฝากลูกกันอิหยังเกาะ
ครับ
เออ
โลโก้ครับ
โลโก้
โลโก้เด้อค่ะเด้อฮักแพงกันแล้วกันเด้อมื้อแลจักหน่อยเพิ่นก็สิได้ขึ้นเวทีคืนนี้เด้อมื้ออื่น
คำ ว่าโลโก้นี่มัน
อ้ายเพิ่นฝากเอง
ภาษาอังกฤษแปลว่าหยัง
เลาฝาก
โลโก้จักแล้ว
สัญลักษณ์ประมาณนี้ครับ
เลาฝากล่ะลูก
โลโก้หมายความว่าเป็นชื่อเป็นอะไรนี่บ่
สัญลักษณ์โลโก้ผ้าป้ายพวกชื่อพวกหยังจั่งซี้ล่ะ
เป็นครับ
อ๋อ
นะอืม
เป็นชื่อ
อืม
อันนี้โลหยังนี่
อายุจักปีลูก
อันนี้โล่
ตอนนี้
หยังบุ <laughs> โล่ฮ้าง
23ปีค่ะ
มีโอกาสแล้วก็เฮ็ดให้มันดี
อืม
ครับ
ฝึกเอา
อืมฝึกเอาฝึกฝนเอาบ่ต้องอันนี้แล้วก็โด่งดังดอก
อย่าท้อง่ายเด้ออย่าท้อง่าย
บางคนเข้ามาน่ะ
แล้วก็ไปเรื่อยๆ
เลาบ่รับเด้อสิบอกให้
อืม อืมแล้วบ่รับง่ายๆเด้อ
ไว้แล้วรับยากแท้เดะ
ถือว่าเจ้าโชคดีที่สุดแล้ว
ผู้ชายเรารับยากเนาะ
แม่น
รับยากแล้ว
เอ้า ข้อยไปหายเลาเมื่อคืนนี่ รับว่าตายแต่ผู้หญิงเนาะข้อยว่า
อืม
รับแต่ผู้ชาย <laughs> เลาหัวว่าซั้น
<laughs> มันต้องมาคู่กันเนาะ
อืมเห็นบ่ผู้หญิงเมื่อคืนยังบ่ได้อันฮอดขึ้นเวทีเอาเลยเห็นบ่เขาอืมนั่นล่ะคันเพิ่นสิรับเพิ่นรับ
เออ อันนี้นี่คือกันนี่เอาเลยนี่
เราถูกตา
ปึ๊บโลดออกไป
บ่เลาแนม
ถูก
อืมเราแนมเบิ่งคนออก
เห็นเลาเออ
เราสัมผัสแล้วเนาะ
เราก็อืมตาเรานี่แม่งคนออก
อืม
เราว่าหรือ
ตัวอืม
อาจจะได้อั่นพระเอก
อืม
อันใหม่เนาะ
ก็บ่รู้นำเพิ่นแล้วแต่
อืม
ว่าเลาเว้าไป
โชค ดวง
แล้วแต่
เรา
ชะตา
ดวงไผดวงมันเนาะ
เบิ่งแล้วมันปั้นดอกแล้วมันสิเห็นนี่ดอกมันจะไปเรื่อยล่ะ
เอา เอาสู้ต่อไป
สู้ต่อไปอดเอาบุญ
ครับขอบคุณครับ
กำลังใจ
วาสนาก็สิมาแล้วล่ะ
นี่ล่ะอยู่กับเรานี่ล่ะสบายสบายอยู่สบายสบาย
อืมแล้วก็โด่งดังอืม นะคะเพิ่นรับมาขึ้นคนศรีบุญเรืองค่ะหน้าตา
พ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับ